สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดธาตุดินนะจ๊ะ ดินเรียกร้องมาสองวันแล้ว พอดียังไม่ว่างวันนี้ว่างแล้ว รีบทำให้เลย รู้ใจคนรอใช่ปะโอเค อ่า มาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดธาตุดินนะคะ ประจำเดือนเมษายน สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ อัปเดตความรักความสัมพันธ์คุณหน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ดูไว้เป็น guideline กับชีวิตก็ได้ ดูขำๆก็ได้ค่ะ นะคะ โอเคไหม โอเค วางไพ่ให้แล้วหนึ่งใบ Main Energy หลัก แล้วก็ความรักของธาตุดิน ธาตุดินได้แก่อะไรบ้างเอ่ย อ่า พฤษภกันย์มังกรค่ะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ ธาตุดิน อ่า คนที่ดินรักรู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ว่าความสัมพันธ์ในอนาคตคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ Main Energy หลักละหนึ่งใบได้ The Hangman คุณกำลังพักเบรกความสัมพันธ์อยู่ไหมคะ มีความรู้สึกเหมือนกำลังพักอะไรไว้ลักษณะการรอ คล้ายๆกับการรออะไรบางอย่าง เว้น เว้นวรรค อ่า เขาเรียกเว้นวรรคไหม เว้นวรรค เว้นระยะห่างดีกว่า <laughs> เว้นระยะห่าง เวเหลือเวลาความเป็นส่วนตัวไว้ค่ะ หรือว่าเหลือเวลาไว้พอหายใจ ประมาณไพ่ใบนี้ มันตีความหมายได้ว่ารอแบบทรมานน่ะ คิดถึงอ่ะ แต่ก็ทนไป เหมือนคนห้อยหัวลงมา แต่เข้าใจ คือต้องทนน่ะ หรืออาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งคือ ลักษณะของคนที่เสียสละ คือรู้ว่าคนของตัวเองมีใครคุยกับใครอยู่ ก็ยอมเจ็บยอมทนอะไรแบบนี้ ประมาณนี้กันเลยทีเดียวเชียว อ่า เหมือนลักษณะของรู้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง เขามีใคร เขาแอบมีใคร เขาคุยกับใคร แต่ก็ทน อ่า หรือบางคนอาจจะคิดว่า ก็ถ้าเป็นแบบนั้น ลักษณะของการรู้ว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็ ฉันก็เบรกไว้ก่อนละกัน ถ้าฉัน ฉันทนไม่ไหวฉันก็จะไป แต่ถ้าฉันทนได้ ฉันก็ยังทนอยู่ ความหมายมันคือแบบนั้นนะคะ ธาตุดิน อ่า โอเค ในความรักของคุณค่ะ เม เอ่อ Main Energy หลักเป็นแบบนี้ ห้าใบของคุณ ในความรักของคุณณปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ขึ้น King of Wands The Death Knight of Pentacles Six of Pentacles แล้วก็ Two of Swords ค่ะ อ่า <coughs> King of Wands คืออะไร King of Wands คือ เห็น King คนนี้ไหมคะ ถือไม้เท้านั่งอยู่บนบัลลังก์ แต่เขาหันหลังให้คุณ หรือคุณหันหลังให้ใครคะ มีคนหันหลังให้คุณ หรือคุณหันหลังให้ใครเอ่ย มีคุณเลิกกับใครไหมคะ มี The Death ขึ้นมาการจบ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะคุยกับราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็มังกร แล้วก็ กรกฎเท่าที่เห็นนะคะกรกฎด้วยแล้วก็ กัน กันนะคะเท่าที่เห็นนะเดี๋ยวถ้ามีจะบอกอีกนะคะอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะมีไพ่ของคนต่างชาติขึ้นมาด้วยต่างชาติต่างภาษา อาราชา ราชาธาตุ ธาตุลมนะคะ คนคนนี้ธาตุลมแต่มาแต่ในมือแต่ในมือถือไม้เท้าอยู่คือไฟเป็นแรงปรารถนาเป็นแรงเป็นความมี passion อะความปรารถนาความฝันเดินหน้าไปด้วยความฝันและปรารถนาแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนคุณหันหลังให้ใครหรือใครสักคนหันหลังให้คุณนะคะถ้าในด้านของความรักก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีพลังงานอะนะมีเป้าหมายในความรักคือไพ่ใบนี้ลักษณะของหมายถึง ผู้ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อมีแรงผลักดันคือมีความรักก่อนถึงจะไปพร้อมที่จะจีบคุณพร้อมที่จะเดินหน้าแต่ในที่นี้เขาหันหลังให้คุณนะนะมีคนหันหลังให้คุณไหมคุณกำลังจบกับอะไรไปหรือเปล่า The Death คือจานจบขอดูว่าจบ จบแล้วหันหลังไปด้วยแหละจริงๆมีความรู้สึกว่า คุณคิดว่าคุณรักเขาแต่เขาไม่รักคุณหรือเขารักคุณคุณไม่รักไม่รักเขาคนคนนี้ที่หันหลังให้คุณไป เขาก็เป็นคนมั่นคงอยู่นะลักษณะเหมือนเหมือนมีความมั่นคงกับคุณดีอยู่แต่ว่าคุณเลือกไม่ได้ค่ะ Two of Swords คือการเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ยังนิ่งๆกับปัญหาที่เข้ามาหรืออาจจะเป็นการ นิ่งไม่อยากคิดยังไม่อยากตัดสินใจยังไม่อยากเลือกอะไรทั้งนั้นมีอะไรมาให้เลือกก็ไม่อยากเลือกเป็นการปิดกั้นตัวเองเพื่อจะไม่อยากแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะคะคือปล่อยลักษณะของการปล่อยคาระปัญหาให้มันคาราคาซังอยู่แบบนั้นแหละจะให้ฉันเลือกฉันไม่เลือก ถ้าสมมติคุณมีคนสองคนให้เลือกตรงนี้เลือกไหมให้เลือกตรงนี้ไม่เลือกค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่นิ่งๆปิดกั้นในอารมณ์ไม่อยากรับรู้และเบื่ออาจจะมีความรู้สึกถ้าเป็นความรักนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีหรอกแต่ก็ แต่ทำ ความสัมพันธ์ไม่ดีรักมากแต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีบางอาจบางกรณีอาจจะรักน้อยแต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ดีแต่ก็ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ อืม จะตัดสินใจว่าจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังดีนั่นแหละแต่นิ่งไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยอารมณ์ของคุณมีอะไรที่คุณเลือกไม่ได้คะดิน คนมาเยอะใช่ไหมลักษณะของคนที่มองเห็นน่าจะมีคนมีบุคคลสองคนขึ้นไปหรือเปล่ามีผู้ชายสองคนเขาหันหลังให้คุณน่ะ นะมีคนหันหลังให้คุณหนึ่งคนอีกคนหนึ่งเดินหน้าเข้ามานะสวยเลือกได้อีกแล้วใช่ปะ ประมาณบางคนที่คุณชอบคุณชอบเขาเขาไม่ชอบคุณบางทีคุณชอบ อ่าเขาชอบคุณคุณไม่ชอบเขาประมาณนี้ปะอืม ไพ่ออกมาลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเค คนที่คุณรักล่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณหรือถ้าไม่เป็นคุณที่เลือกไม่ได้ก็เป็นเขานะคะ ที่เลือกไม่ได้ไพ่สลับกันได้นะคะ ถ้าคุณเลือกถ้าไม่ใช่เป็นคุณก็เป็นเขาการเลือกไม่ได้ Seven of Cups ค่ะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไง Seven of Cups Three of Cups The Hierophant แล้วก็ Ten of Cups แล้วก็ Two of Wands เขาเองไหมที่เลือกไม่ได้เขาคุยหลายคนไหมคะเขามีคนตัวเลือกเยอะเขายังไม่อยากเลือกไม่อยากตัดสินใจอะไร ถ้าอยากเลือกคือ ความคิดของเขาตอนนี้กับคุณเขาอยากเป็นเพื่อนคุณมากกว่า การเป็นเพื่อนหรือเขาอาจจะไปอยู่กับเพื่อนเนาะลักษณะของตอนนี้เขาไปสังสรรค์ไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนร่วมงานเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เพื่อนเก่าแต่ไม่แก่ก็ได้ค่ะ เพื่อน เขาอยากได้ความชัดเจนจากคุณน่ะ ความชัดเจนคือรักไหมรักก็คบไม่รักก็เลิก หรือจะเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นอะไรกันเขาอยากเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ ถามว่าตอนเนี้ย ถ้าเขาไม่มีครอบครัวเขาก็ฝันที่จะมีอนาคตครอบครัวกับคุณ มองอนาคตไกลๆไปกับคุณ อยากมีอนาคตร่วมกับคุณ เหมือนกัน รู้สึกว่าเขาจริงจังเหมือนกันนะ ในบางคนนะคะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต Two of Pentacles ค่ะ Ten of Pentacles Page of Swords แล้วก็ The Chariot Wheel of Fortune ค่ะ ความแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตมีคนที่เลือกไม่ได้เห็นไหม สองไพ่เลือกไม่ได้ขึ้นมาเยอะมากมี Two of Cups มี Seven of Cups มี Two of Pentacles เพราะฉะนั้นไพ่เลือกไม่ได้ขึ้นมาเยอะมาก มีใครในที่นี้คนหนึ่งที่ไม่เลือกไม่เลือก เลือกไม่ได้หรือไม่เลือกคะ เนาะน่าจะไม่เลือกป่ะแต่ใช้เหตุผลว่าเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้จะเอาใครจะเอาคุณไหมจะเอาคนใหม่จะเอาใคร ทิ้งคือรักพี่ก็เสียดายน้องป่ะประมาณนี้ไหม คือลักษณะของความสัมพันธ์นั้นอ่ะ มันออกแนวแนวรักพี่เสียดายน้อง จะตัดคนนี้ไปก็คนนู้นจะเสียใจ จะเอาคนนี้คนนั้นก็จะเสียใจประมาณนั้นน่ะ คือมีความรู้สึกก็เหมือนเหมือนมันมีความรู้สึกเลือกไม่ได้นะคะ อืม แต่ความรู้สึกของเขาเขามีความรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดี มันพร้อมจะพัฒนาไปได้ ถ้าคุณ ถ้าคุณพร้อมจะเลือกและฟันธงออกมา แต่คุณไม่พร้อมจะเลือกนี่นา มีใครบางคนคุณอาจจะคุยต่างชาติต่างภาษานะคะ มีอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเปล่า มีผู้ใหญ่กลางๆคนค่ะ แล้วก็คนที่เป็นเด็กด้วย มีคนมาแอบสืบแอบส่องคุณค่ะ เสือส่องเฟซบุ๊กส่องไลน์ส่องอะไรก็ได้นะคะ Chariot มีคนมุ่งหน้าไป มีการเดินทางค่ะ เดินทางไปไหน ไปทำงานไหมทำงานต่างประเทศ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้ ช่วงนี้อาจจะเป็นเทศกาลเดินทางเนาะ Wheel of Fortune มาบอกอะไรกงล้อแห่งโชคชะตานี้มาบอกว่าชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนอะไร มีการเดินทางจริงๆไพ่ของการเดินทางขึ้นมาชัดเจนมาก มีการเดินทางค่ะ ไปต่างประเทศก็เป็นได้ มองแล้วน่าจะไปต่างประเทศบางคนอาจจะไปไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้เนาะ มีการเดินทางหรือไปหาแฟนคะ โอเค ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงเนาะ มาดูกันค่ะ คนที่กุม เอ้ย โทษค่ะ <laughs> คลิปที่แล้วอาจารย์พูด คืออัดคลิปแรกเป็นเป็นราศีหนึ่ง อ่าเป็นเป็นธาตุหนึ่งใจมันก็เลยจริงๆตั้งจิตถึงอีกละอีกธาตุหนึ่งนะคะวันนี้คลิปแรกจะไม่ผิดค่ะธาตุดินค่ะวันนี้ดินเนาะโอเคดินคนที่คุณรักเขารักคุณไหมคะดินจ๋าคนที่คุณรักเขารักคุณไหมจ๊ะ มาแอบดูใจเขากันเร็ว อยากเขาอยากเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่มีการ support กันเรื่องเงินทองมีการช่วยเหลือกันด้วยอาจจะเป็นคนที่ถ้าคนใหม่เนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่ถึงไม่มีเงินทองเยอะแยะมากมายแต่ลักษณะของถ้าเขารู้ว่าแฟนเขาลำบากเขาสามารถยืนหยัดเคียงข้างและช่วยเหลือได้ด้วยนะ เขารักคุณไหมเขาเป็นคนที่ใช้ได้ทีเดียวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงคุณอาจจะคุยกับ Justice เขาอาจจะจะตัดสินแล้วไหม เขาอาจจะตัดสินอย่างยุติธรรมแล้วไหมว่าถ้ามันไปกันไม่ได้เขาก็พร้อมจะเลิกปะพร้อมจะจบหรือพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ด้วยเขาเครียดนะคะเขาเครียดนอนไม่หลับ เกี่ยวกับคุณมากๆคุณอาจจะคุยกับคนที่เป็น อัยการหมอพวกที่เป็นราชการนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสสปลัด ประมาณนี้คนที่รักษากฎหมายใครก็ได้อัยการก็รักษากฎหมายนะคะตำรวจทหารได้หมดนะคะคนที่ชอบสั่งเป็นคนที่ชอบ control ความสัมพันธ์ชอบสั่งนู่นสั่งนี่สั่ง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  สั่งแต่ตัวเองไม่ค่อยทำหรอกตัวเองอยากจะให้ความสัมพันธ์เป็นยังไงก็สั่งไป ประมาณนั้นโอเคไหม เขาเครียดอยู่ค่ะถามว่าเขารักคุณไหมก็รักอยู่นั่นแหละเขารักคุณอยู่คนคนนี้ไว้ใจได้อยู่ในความสัมพันธ์ค่ะเขาพร้อมจะดูแลคุณถ้าไปด้วยกันนะคนคนนี้พร้อมจะดูแลคุณทีเดียวแล้วคุณล่ะคะดินจ๋ารักเขาไหมเออมาดูกัน ดินอยากเป็นอิสระน่ะดินอยากไปเที่ยวป้าอยากเดินทางไปท่องเที่ยวไหมดินเป็นคนเจ้าชู้อ่ะเจ้าชู้เล็กๆนะคะ The Fool อาจจะเป็นคนที่เป็นเด็กหรือคนที่คนโตแต่ คนที่เป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยเด็กๆดินเป็นคนเจ้าชู้ค่ะเตาะไปเรื่อยเหมือนกันนะคะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แบบว่าหว่านเสน่ห์ไปทั่วอะไรประมาณนี้ป่ะสวยเลือกได้สวยเลือกได้ค่ะ อืมคุณอยากเป็นอิสระค่ะคุณยังไม่อยากผูกมัดกับใครคุณยังไม่อยากให้ใครมาผูกมัดกับคุณถ้าคุณยังไม่แน่ใจในอะไร คุณก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนกับตัวเอง ถามว่า ในใจคุณโอ้คุณก็อยากกลับไปคืนดีกับเขานั่นแหละ คุณอาจจะเจอเพื่อนเก่าอาจจะได้พบเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คุณอยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เหมือนกันแต่ที่คุณอยากเป็นโสดเพราะคุณเลือกไม่ได้ หรือว่าเขาทิ้งคุณแล้วคุณเลือกไม่ได้คะคุณอาจจะไปเจอเพื่อนสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมนะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเอาใจมุ่งหน้าไปหาใครสักคน คุณรักเขานั่นแหละค่ะรักมากด้วยแต่คุณคิดว่าคุณพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างแก้ปัญหาทุกทางแล้วถ้ามันไม่ดีมันไม่สำเร็จฉันก็พร้อมจะเป็นโสดอยู่คนเดียวไม่เอาก็ได้สวยเลิศเชิดหยิ่งอยู่แบบ แบบนี้เนี่ยอืมฉันก็สวยนะโอเคป่ะถ้ามีรักแล้วมันไม่ดีฉันก็ไม่ไม่มีดีกว่าประมาณนั้นจ้ะถ้ามี ถ้าถ้ามีอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนไม่มีดีกว่า ถ้ามีแล้วคุณไม่เลือกฉันไม่มีดีกว่า อยู่เฉยๆโสดๆไปเรื่อย ให้คนมาจีบโอเคไหมดินคิดอย่างนั้นอ่าในกรณีคนรักเก่า ถ้าบางคนเลิกไปแล้วเออมันขึ้นไพ่เลิก ถ้าในกรณีที่เลิกไปแล้วล่ะ เขาจะกลับมาง้อคุณไหมคะ กลับมาง้อไหมจ๊ะดินจ๋าง้อไหมเขาจะง้อไหมอืม มาดูซิเขาจะง้อไหม ง้อไหมจ๊ะเขาง้อคุณไหมเอ่ย โอ้เขาขึ้นไพ่หลักเลยนะ The Hanged Man คนที่รู้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่างเสียสละหรือพักเบรกเขาไม่ง้อแล้วเขานิ่งๆอยู่ค่ะตอนเนี้ย เขาหันหลังไปให้คุณแล้วเนาะ เขาอยาก ได้ความชัดเจน คนคนนี้มีความชัดเจนให้คุณ เขาไม่เอาแล้วใช่ปะ เออเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่นะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับใครอ่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่เขามองถึงอนาคตอยากเริ่มต้นใหม่กับใครคะกับคนเก่าหรือคนใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาไหมล่ะคุณพร้อมจะชัดเจนเขาไหมเขาไม่ชัดเจนหรือดินไม่ชัดเจนกันแน่คะดินคุณไม่ชัดเจนหรือเขาไม่ชัดเจนไพ่ลักษณะของสลับกันได้นะคะถ้าเขาไม่ชัดเจนคุณก็ไม่ชัดเจนนั่นแหละ ไพ่สลับกันได้ อ่าแล้วถ้ากลับมานะคะความสัมพันธ์จะดีไหมคะกลับมาแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะดีไหม โอ้มันก็ดีนะ ถ้าคุยกันน่ะนี่ไง มีไพ่คนรักเก่ากลับมาบางคนอาจจะพักเบรกความสัมพันธ์กลับมาง้อแล้วอาจจะหายไปอาทิตย์สองอาทิตย์งอนกันกลับมาง้อ Justice จัดกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วดีไหมดีค่ะ ดีดีดีปรับความเข้าใจกันแล้ว happy ดีดาดีแต่บางคนอืมไพ่สวนทางนะ เป็นความคิดไหมบางทีอาจจะแค่คิดว่าจะกลับแต่ยังไม่กลับก็เป็นได้นะคะไพ่เป็นไพ่อนาคตกลับก็ได้ไม่กลับก็ได้แต่มีแนวโน้มว่าจะกลับมีคนคนหนึ่งที่เสียใจในความสัมพันธ์รู้สึกเสียใจเสียดายผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะทำอะไรผิดไปอาจจะพูดอะไรผิดไปอาจจะทะเลาะกันพูดอะไรที่แทงใจดำกันไปแล้วมานึกเสียใจว่าไม่ควรพูดสิ่งเหล่านี้ไปเลยไม่ควรว่าเธอไม่ควรด่าเธอไม่ควรเลิกกับเธออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่กลับมาแล้วดีค่ะดีดีดีกลับมาแล้วก็หวานแหววดูมีความสุขนะโอเคเขาราคาคนที่ดีรักมีคนใหม่ไหมคะ มีคนใหม่ไหมจ๊ะ ดูสิ The Star ค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมเนาะ มีคนใหม่ไหม มีค่ะเขาก็มีคนที่เขาคุยอยู่นะคนใหม่หมายถึงคนที่คุยก็ได้คนที่เขาแอบคุยเขาคุยกับคนอยู่เขาก็แอบแอบคุยกับคนอื่นด้วยไง ไม่ใช่มาใหม่หรอกก็คุยกันพร้อมๆกันนี่แหละแต่มาโดนจับได้ซะก่อนเนาะโดนจับได้ก็เลยเลิกกันปะ <laughs> ประมาณนั้นว่าดินไปจับอะไรเขาได้หรือเขามาจับดินได้ก็ไม่รู้มีการทำอะไรลับหลังค่ะมีความรู้สึกฉันรักเธอเธอไม่รักฉันเขาก็อยากไปก็อยากอยากกลับก็อยาก The Star มาบอกอะไรอยากเริ่มต้นใหม่ The Star มาบอกว่าความรู้สึกที่มัน มันต้องแบกภาระแบกความรู้สึกที่มันไม่ดีเอาไว้เต็มหัวอกแต่ถ้าถามว่าอยากรักษารักนี้ไว้อยากรักษาค่ะอยากเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์อยากไปให้ถึงจุดหมาย อยากมีครอบครัวร่วมกันแต่ถ้ามันไปไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงคนคนนี้เป็นคนดื้อนะคะเป็นคนดื้ออาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะดินอาจจะลักษณะเด็กกว่าอายุน้อยกว่าค่ะ ไม่เด็กมากแต่หมายถึงว่าคุณแก่แก่เดือนแก่ปีแก่วันก็ได้เด็กกว่าอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้ยอมหักไม่ยอมงอดื้อแล้วเขาคิดว่าตัวเองเขาถูกค่ะ ชาวบ้านไม่เคยถูกเลยเขาทนเดียวที่ทำถูกค่ะคุณทำอะไรก็ผิดไปหมดนะอยู่คนเดียวไปละกันแบบนั้น จะบ้าเหรออ่ะโอเคค่ะ ต่อ อยากรู้อะไรอีกคะแล้วดินล่ะ มีคนใหม่เข้ามาไหมคะคำถามยอดฮิตนะจ๊ะ รักเก่ายังคาอยู่รักใหม่ก็ถามให้มันกระชุ่มกระชวยใจใช่ปะอ่ะดินล่ะคะในอนาคตจะมีผู้ชายมาจีบอีกไหมตอนนี้เห็นเห็นอยู่กับสองคนเข้าไปแล้วมีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะไพ่จะอยากมาก็มา มา มา มีไหมมีไหม ใครเป็นแม่ไม้ดินเองเป็นแม่แม่ไม้หรือใครเป็นแม่ไม้หรือคุณอาจในอนาคตอาจจะมีแม่ไม้พ่อไม้เข้ามาหาค่ะคนคนนี้เก่งด้วยนะมีกระตังด้วยคนคนนี้เป็นผู้หญิงดูสง่าผ่าเผยเป็นเจ้าของกิจการดูดีเชียค่ะอายุสักสามสิบห้าปีขึ้นไป อาจจะมีคนมานะคะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะคะแต่คนเก่าก็เดินออกไปคุณเองคุณก็ยังตัดกับคนเก่าไม่ขาดนะเนาะรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมายังหึงยังหวงยังรู้สึกอะไรเอาวะตัดไม่ขาดจากคนรักเก่าคนใหม่ก็จะมาคนเก่าก็ยังตัดไม่ขาดนะคะระวังให้ดีนะโอเคค่ะ ไพ่แนะนำ ดินจะทำยังไงถึงชีวิตถึงจะมีความสุขได้คะจะทำยังไงจะมีความสุขในความรักเลือกให้ได้หรือยังไงหรือเอาสักคนหนึ่งเข้ามาเยอะเลือกไม่ได้ค่ะตรงนู้นก็รอคนนี้ก็สวยคนนี้ก็ดีไม่รู้จะเลือกใครเพราะฉะนั้นเลือกให้ได้ค่ะอ่ะ แก้ปัญหาดีๆนะระวังรถไฟชนกันนะคะ ดินเป็นคนที่อารมณ์ไม่คงที่เป็น The High Priestess คุณอาจจะเป็นผู้หญิงในเงามืดระวังให้ดี คนที่คุณเลือกคุณอาจจะไปเป็นน้อยเขาก็ได้ไปเป็นน้อยเป็นเมียเก็บเป็นเมียเป็นเมียที่ไม่ออกหน้าออกตาหรือเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเงามืด ก็มีกิ๊กเนี่ยนะเนาะเออประมาณนั้นแหละค่ะระวังนะคะ อ่าระวังให้ดีคุณอาจจะคุยราศีธนูค่ะ The High Priestess คุณเป็นอารมณ์เป็นคนอารมณ์ไม่คงที่คงวาน่ะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยบางทีก็ปี๊ดขึ้นมาบางทีก็อารมณ์นี่คือคนเป็นคน friendly ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงแต่ส่วนใหญ่ใครมาหลงคุณก็อกหักทุกคนแล้วค่ะคุณไม่เอาใครจริงหรอกเลือกเยอะเลือกเลือกมาก สวยเลือกได้เลือกมากจริงๆนะเลือกไปเลือกมาไม่ได้ใครสักคนเลย Wheel of Fortune มาบอกอะไรอ่ะ ในอนาคต อืม ไปตามสืบตามส่องใครเขาจะมีคนส่งข้อความหาคุณปะ ในอนาคตคุณต้องทำไงถึงจะมีความสุข คุณเป็นคนมีเซนส์ดีค่ะ เป็นคนมีเซนส์ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในเซนส์ของคุณ ถ้าคุณคิดว่าแฟนคุณมีคนใหม่ก็เชื่อไปเถอะใช่ ถ้าคุณ คือมันมีลางสังหรณ์ ผู้หญิงจะมีลางสังหรณ์ทุกคน แต่คุณมีลางสังหรณ์พิเศษกว่าคนอื่น จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเชื่อลางสังหรณ์ตัวเอง ตอนนี้พยายามทำใจ ทำใจ Temperance คือการทำใจ คุณอาจจะโยกย้าย มีอาการโยกย้าย มีการเดินทางไหม ทำใจค่ะ ตอนนี้ถามว่าทำยังไงถึงจะมีความสุขในด้านความรัก ทำใจอย่างเดียวค่ะ ทำใจนิ่งๆไว้ อย่าปูดปิดมากในอารมณ์ อย่าขึ้นอย่าลง เกินเหตุแล้วคุณจะมีความสุข ปัญหาที่มีพยายามที่จะปล่อยมันวางบ้าง อย่านำปัญหามาเก็บไว้คนเดียวแล้วก็มาแบกไว้ ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตคุณไม่มีความสุขเลยนะคะ ในเดือนสิงหาอ่ะในเดือนเมษายนนี้ คุณจะมีความสุขขึ้นถ้าคุณยอมปล่อยระวางได้ โอเคไหมคะ ดินจ๋า เจอกัน คลิปหน้า ขอให้คุณโชคดีในความรัก ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ